สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับ ผมเช่นเคยครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับยกร่องมันนะครับผม ก็ ไม่โซมันเปลี่ยบานหมดท้ายคลิปเตกาเจริญนะ โอ้ระวุ่นหมดเลยบัดงั้นนี่ก็บาน หมดท้าย อืมบังตามดั้มซิ่ง ซึ่ง อ่ากีก็เมนช่องกันกีนะตามดั้มซิ่งครับ ก็ เกิด เอฟ ซี กันเข้ามานะกินน้ำเธอนี่ ไหนก็ โซเมนเปลี่ยเดินทายอย่างกี้ที่บาดกาเจริญนะสำไง โอ้อานานัง กาติ๊กตอกอานานังกาคลิปเรียวอานานังเฟซบุ๊กอานาเดินทายรถมอเตอร์ไซค์อู้ ระวุ่นระเวียหมดเลยนะเคยแต่กำโบรอย่างนะ ก็คลิปก็มันสบานโจทีนี่โอ้ไงนี่ก็มือบังตามดั้มซิ่งมันกี่ ยกร่องมันโดย ทีมงานนี่กี่ดำคุณภาพเป็นโล่งมันมามือบัด อ่าท่านใดที่ชื่นชอบ L ห้าสิบ ก็จัดเลยนะครับผม นี่ครับ บะตุสดับรนาที่เองจังบานเนยยึดเลยนี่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  อ่าเนี่ยคลาคลากีทาเวมันเซาเจียเฟืองเวกเตเรื่องกระตือตะปูกบอลื่นบออุ่นจะเนี่ยนะ ก็ไงนี่ก็มาสมอนุญาต อ่าพูดภาษาพื้นบ้านเลยบัดขเมบัดลูกขเมเนอช่องนี้นะ โซมันเปลี่ยเดินทางอย่างที่กาเจริญ อานาลุตลาดนัดติดอู้ อานาลุกาแฟติดรุ่นเลยบัด ก็ต้องขอกราบขออภัยนะบัดที่ว่าไม่ค่อยได้ลงนะบัด ไงนี่ก็บังตามก็ กี่เกี่ยวนาปรังรุยเฮ้ยกันหมดลือ ร่องต่อกากี่ก็เจริญในเนียบัด เงินตารุด มอเตอร์ไซค์เจเน่เจเน่ยาระใจบัดโจ โอ้กี่มือโอ้กี่คืน กาเจริญเดอไทยรถ ตามภาษาชาวบ้านมา ก็ คันนี้ก็ เพิ่งออก ใช้งานมือเดียวนี่ เอามามือ ต่อเลยบัด เอากันเชงมั้ยเฮ้ยบอกกัดรุงแต่กันเชงอืมบอกตาม แนว ขนานเคยแต่กันเชงบ่ เออกี่เท่าให้เอห้าสิบกันเชงเออมือว้ากันเชงมือเชงก็มือหนูกันบอล บอกกัดรุงกันเชงให้บัด ก็ฝากติดตามผมเนอะด้วยนะครับไอ้ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ กดติดตามกันได้นะครับนี่ ก็มีคลิปลง เรื่อยนะครับไม่ว่าจะ สายเฮสายหาสายหลอนมีหมดบัตรช่องนี้ รับประกันเลยเบอร์มันเมียนก็มันเมียนบัตรนี่ มือเลยบัตร สำหรับ คลิปสกราวบัตร นี่ มือนี่ ประสบการณ์กี่สูงนะท่านผู้นี้นี่ ดินบอรถเจริญรถประเภท อันนี้ก็ รับเหมา ในการปลูกเป็นโล่งดำเป็นโล่ง อันนี้กี่เฮาสูตรใหม่ใช้ลายกว่าเดิมบัด ยกร่องมันแบบ โอ้ก็ยังว่าแล้วมันดินแข็งเนาะ ตามเนื้อผ้าตัวตามสเต็ปขึ้นกีตัวบัด อืม เองมาถ่ายคลิปมายางเองบะ นี่ อันนี้กี่เฮาสูตรใหม่ใช้ลายกว่าเดิมบัดยกร่องมันใน หน้าแรงอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาติดตามผลงานว่าจะงอกหรือไม่งอก ครับเดี๋ยวมาติดตามให้ดูนะครับสำหรับ งานปลูกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะยกอยากจะอะไรก็ต้อง ดูบรรยากาศด้วยนะ ไม่ใช่นี่นี่นี่หน้าร้อนแบบ แบบนี้นะเสี่ยงกับการ ไม่งอกนะครับผม แต่อยากให้ดีมันต้อง ฝนลงแบบชุ่มๆสักครั้งหนึ่งแล้วก็ ค่อยมายกนะครับค่อยมาไถมาปลูกครับ อันนี้ เจ้าของอาจจะกลัวต้นมันเสียก็เลยมา ให้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด จัดยกร่องมันนะครับ ก็ยก ตามสเต็ปเนื้อผ้าไปเลยนะครับผม ตามที่ คนขับรถไถจะยกนะครับ ก็ดินอาจค่อนข้างจะแข็งมากถึง แข็งหนักอืม ก็จะไม่เข้าก็เข้าไม่จะไม่ อ่า ยกก็ยกนะดูอะ เนาะที่รับเมาจัดเฮ้ยอ่ะคลิปนี้ก็สมอนุญาตบัตรคลิปไปให้บัตรก็ เดี๋ยวมาติดตามชม L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ให้ อ่า อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ ทุก ทีมงานครับที่ชื่นชอบรถถีบรถไถรถ ได้หมดนะครับ แล้วก็ คนที่ มี L คูโบต้าทุกรุ่นทุก ท่านครับ ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจและ ติดตามนะครับ มาดู ที่ไกลๆเนี่ยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับผม ว่าเขมรพูดไทยนี่อาจจะไม่แข็งแรง อาจจะตะกุกตะกักตะกุกตะกิกบาดในการ ตกภาษาบาด ก็ กราบขออภัยนะบัดนะ ก็คลิปนี้ก็สมบัติบัตรคลิปไปให้บาทว่าได้รึ่งครั้งบาท อาจจะ ไม่เข้าฝักเท่าไหร่ครับที่จริงมันต้องไถสองรอบแล้วก็ยก อาจจะได้คุณภาพเยอะอันนี้ก็ตามเนื้อผ้านะครับ บางท่านก็ไม่มีสตังค์จ่ายในค่ายกเปลงเยอะนี่ครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็ได้กำไรขาดทุนก็อยู่กับดินอยู่กับการปลูกนี่บัด ก็คลิปนี้ก็สมบัติคลิปไปให้บาทได้มา ติดตามคลิปต่อไปเอ่ยมือเนอะบาทเนอะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็ รับชมครับ ก็คลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ตูเฮ้ยบาทนี่ อันนี้บอกกันคุมเพพองนะหมูลึกเคปรังดิโอ้ยิงแต่หยับ ตูเฮ้ยบาท